เออเนี่ยต้องขวางใช่ไหม ของเอ็ม
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PRIMKUNG นะครับวันนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งวันต้องเรียกว่าวันว่างไหมที่รักเรียกว่าวันว่างที่ ทำนู่นทำนี่นะครับจริงๆมันก็ไม่ว่างเท่าไหร่ผมเนี่ยนะครับตั้งใจที่จะย้ายมุมคอมพิวเตอร์นะครับผมปกติเนี่ยนะครับเพื่อนๆจะเห็นผมถ่ายคลิปตรงนี้แล้วก็มันก็จะยิงอัดมาตรงนี้เนี่ยนะครับแต่ว่าเราจะย้ายกลับไปมุมเดิมนะครับผมวันนี้เนี่ยนะครับเราเก็บห้องครั้งใหญ่ผมก็เลยถ่ายคลิปวิดีโอมาฝากเพื่อนๆนะครับไม่มีอะไรจะถ่ายครับคอนเทนต์คิดไม่ออกก็เลยถ่ายคอนเทนต์เก็บบ้านให้เพื่อนๆได้ดูแล้วกันนะครับแล้วพอดีว่าผมมาไปเจอโล่1 ล้าน subscribe ผมไม่เคยเปิดให้ท่านผู้ชมดูเลยทางที่ท่านผู้ชมควรเป็นคนที่เห็นมากที่สุดตั้งแต่รับโล่1 ล้าน subscribe มาก็ กลับฝั่ง ก็ยังไม่เคยเปิดสาบานได้ยังไม่เคยเปิดก็เดี๋ยวจะดูไปพร้อมๆกับท่านผู้ชมเลยนะครับ เอากล้องมาใกล้หน่อยเราจะดูไปพร้อมๆกันครับผมก็ไม่เคยเปิดเหมือนกัน นี่ โล่1 ล้าน sub แต่เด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  แต่เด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  ถ้าเปิดมาแล้วเขาเขียนชื่อช่องผิดนี่ฮาเลยนะที่รักมันจะเป็นอะไรที่แบบสุด <laughs> สตรีนนะ เปิดมาเจอโฟม เป็นเหมือนเป็นบัตรแสดงความยินดีนะครับ congrats อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับแล้วก็ กลิ่นเหมือนอ้วกเด็กเลยฮะและนี่ครับ เฮ้ย อ๋อเขียนถูกแล้วเขียนถูก โล่1 ล้าน subscriber ปรบมือ จริงๆเขาน่าจะมีโล่ล้าน5 ล้านแล้วก็10 ล้านนะ10 ล้านแม่งไกลไปไม่รู้ว่าชาตินี้ทั้งชาติผมจะได้หรือเปล่าเดี๋ยวออกมาให้ท่านผู้ชมดู นี่ครับ เป็นโล่ มันไม่ใช่เหล็กอะท่านผู้ชมเขาเรียกว่าอะไรอะไม้เหรอที่รักเขาเรียกว่าอะไรวะถ้าลองจับ
อืมข้างหลังมันเป็นไม้อัดไง เหมือนกอง
ไม้อัดเลยเหรอ1 ล้าน subscriber มึงให้แค่ไม้อัดกูเหรอ ก็สวยดีเอาเป็นว่าเราจะไม่แกะออกจากห่อพลาสติกเพราะว่าเดี๋ยวเราเอาไว้แปะข้างฝาบ้านใหม่นะครับบ้านนี้ก็เก็บเข้ากล่องไปก่อนแค่จะเปิดดูพร้อมกับท่านผู้ชมแค่นั้นแหละจริงๆตั้งใจจะแกะนานแล้วแหละแต่ว่าอ้อยอิงนะครับเอ้ยเดี๋ยวเอาไว้ไปบ้านใหม่ก่อนเอ้ยเดี๋ยวไว้ตรงนี้กันนั่นนั่นก่อนวันนี้เก็บบ้านนะครับก็เลยจัดเลยละกัน ต่อไปจะเป็น time lapse นะครับใช้คำว่า time lapse เลยก็เดี๋ยวเราจะกวาดถูเปลี่ยนมุมต่างๆนะครับก็ถ่ายมาฝากเพื่อนๆแล้วกันนะก็ไม่รู้ว่าท่านผู้ชมดูว่าจะได้อะไรแต่อยากถ่ายเพราะไม่มีอะไรถ่าย นะครับ สภาพสายไฟ <laughs> คือคอมพิวเตอร์ผมมันเป็นคอมพิวเตอร์3จอนะครับสายมันเลยแบบ เยอะมากๆนะครับ อันนี้น้อง FC เคยให้ไว้ยังเก็บไว้อยู่นะ <laughs> กูรู้ว่าใครแคปตอนกูกวาดบ้านนะเอาไปทำเป็นมีมนะไล่ด่าแม่งจริงเลย ก็ว่าจะมีไหมแคปไปว่าแบบPRIMKUNGพ่อบ้านที่ดีอะไรอย่างเงี้ยเขากำลังกวาดบ้าน
เออเนี่ยมันขวางใช่ไหม ลืม
แม่หวัดดีคนดูหน่อยทักทายคนดูหน่อยคนดูคิดถึงผมถ่ายคลิปเก็บไว้ดู เวลาเปลี่ยนมุมกล้อง ไอ้ตรงกลาง คนดูคิดถึงไงมีอะไรคุยคนดูหน่อย
มันไม่คุยอะไร มองที่ตาเลยรู้ว่าตรงไหน
แม่เมาที่ตายอยู่ จริงๆแล้วคอม3หน้าจอเนี่ยมันเกินความจำเป็นผมมากนะทุกวันนี้คือสมัยก่อนเนี่ยจอนี้ก็คือเป็นจอเดสก์ท็อปจอนี้ก็เป็นจออัดโปรแกรมแล้วจอนี้ก็จะเป็นจอเขียนเว็บนะครับสมัยก่อนที่เขียนแบบหัดทำเว็บอะไรแบบนี้นะครับทุกวันนี้ไม่ได้ใช้แล้วจริงๆทุกวันนี้ใช้2จอยังได้เลยแต่มันไม่ชินนะครับผม3จอดียังไงมันก็ดีตรงที่เราสามารถเปิดเว็บไซต์นู้นเปิดนี่อะไรอย่างเงี้ย3ที่เลยแต่ว่าเปลืองไฟมากครับการ์ดจอต้องแรงมากๆด้วยนะครับใครที่การ์ดจอไม่ค่อยแรงผมไม่แนะนำให้ใช้คอม3จอนะครับ โอเคตอนนี้เราวางจอเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวโอย้ายคอมย้ายอะไรเข้ามานะครับ ไง พอได้ไหม พอได้อยู่ เหตุผลที่ผมไม่สามารถวางคอมพิวเตอร์บนโต๊ะหลักได้เนี่ยเพราะว่าเวลาเราถ่ายคลิปวิดีโอเฉียบหรือว่าเล่นเกมอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับเวลาเราใส่อารมณ์มากๆยกตัวอย่างเฮ้ยแม่งโคตรมันเลย คอมค้างเลยครับถ้าผมเอามือทุบโต๊ะปุ๊บคอมค้างเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเลยต้องหา อะไรก็ได้มาลองมันให้มันไม่ได้อยู่บนโต๊ะนะครับเวลาทุบหรือเวลาออก reaction เนี่ยคอมจะได้ไม่ค้างเอาจริงๆคอมตอนนี้สเปคก็เก่าแล้วนะ <laughs> ถ้าสมมุติว่ามีสปอนเซอร์ผ่านเข้ามาเห็นคลิปวิดีโอนี้ไม่ว่าจะร้านประกอบคอมหรือว่าแบรนด์ใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยก็ติดต่อได้นะครับ <laughs> นะครับยังไงก็ฝากด้วยนะครับผมใครดูคลิปนี้ก็ฝากแชร์ต่อด้วยละกันนะครับ ผมไม่รู้จักชื่อน้องอ่ะแต่น้องทำกรอบรูปมาให้นะครับขอบคุณมากๆนี่อันนี้เป็นกรอบรูปเจนนะครับแล้วนี่ก็เป็น กรอบรูปคู่นะครับ มีน้อง FC ทำมาให้เดี๋ยวผมขึ้นลิงก์เอาไว้นะครับผมน้องเขารับวาดรูปแล้วก็รับทำกรอบน่ารักน่ารักแบบนี้ด้วยใครอยากมีกรอบรูปน่ารักอย่างนี้คู่กับแฟนหรือว่าคู่กับคนในครอบครัวเป็นวาดรูปอะไรอย่างเงี้ยก็ติดต่อน้องเขาได้นะครับนิสัยดีคุยง่ายนะก็ฝากด้วยนะครับผมขอบคุณมากๆนะ น่ารักมาก เพื่อนๆรู้จักอันนี้ไหม อันนี้เรียกว่า docking เป็นตัวใส่ฮาร์ดดิสก์แยกนะครับนี่ฮาร์ดดิสก์ด้านในฮาร์ดดิสก์เก็บงานที่ต้องซื้อ docking มาใส่เนี่ยเพราะว่าคอมพิวเตอร์ผมมันเครื่องเล็กเพื่อนๆเห็นปะมันไม่สามารถใส่ฮาร์ดดิสก์หลายๆลูกวางติดๆกันได้นะครับก็เลยต้องมี docking เสริมมา1,000 กว่าบาทท่านผู้ชมใช้ดีด้วยลูกนี้เต็มเปลี่ยนลูกซื้อลูกใหม่มาใส่อะไรแบบนี้นะครับ ติดไหม ท่านผู้ชมแบตผมหมดไปแล้วรอบหนึ่งประมาณนี้สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับว่างๆก็ลองย้ายมุมคอมพิวเตอร์หรือว่าย้ายมุมทีวีย้ายมุมเตียงอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยห้องเรามันเปลี่ยนไปได้เหมือนกันอ้าว สายคีย์บอร์ดไม่ได้เสียบ <laughs> นี่เหตุผลที่ผมลุกขึ้นมาเปลี่ยนขนาดนี้เนี่ยเพราะว่าห้องน้ำครับท่านผู้ชมฝ้ามันแตกนะครับหนูมันวิ่งกันตึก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 ฝ้ามันแตกแบบถล่มลงมาเลยผมก็เลยจ้างช่างนะครับผมมาทำกำแพงใหม่เลยแล้วก็ทำฝ้าใหม่ด้วยนะครับผมแล้วทีนี้เศษปูนเศษดินเศษขี้ผงอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็กระจายออกมาด้านนอกด้วยเต็มคอมเต็มที่นอนเต็มห้องรกไปหมดผมก็เลยย้ายมุมใหม่ซะเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวทำความสะอาดอีกซึ่งกล้องมันอาจจะถ่ายไม่ได้นานหรอกผมก็เลย จะมาปิดคลิปวิดีโอก่อนเพราะว่าแบตมันหมดแล้วนะครับตู้กันชื้นนะครับผมใส่กล้องนะครับแล้วก็คอมพิวเตอร์เนี่ยชีวิตผมเนี่ยมีแค่นี้สบายแล้วแล้วกับเมียคนนึงโอเคคลิปวิดีโอนี้เอาไว้แต่เพียงเท่านี้ละกันขอบคุณท่านผู้ชมมากที่ดูจนจบเป็นคลิปวิดีโอที่ไม่มีอะไรเลยแต่ว่าอยากถ่ายให้ดูเฉยๆไม่มีคอนเทนต์อะไรจะลงนะครับเจอกันไปละ เดี๋ยวเก็บห้องต่อก่อนอันนี้เก็บไปแล้ว2 ชั่วโมงนะเดี๋ยวน่าจะเก็บอีกประมาณ2 ชั่วโมงนะครับ เจอกันฮะ